สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่งสำหรับ อี พี ที่แปดนี้จะเป็นในส่วนของช่วงที่ Jeff ถูกจับได้ว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่องแล้วไลโอที่เป็นพ่อถูกตำรวจเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับตำรวจได้สักพักมันจะมีช่วงพักเบรกแล้วไลโอจึงได้ขอตำรวจเพื่อเข้าพบกับ Jeff ด้วยความที่เรื่องนี้มันใหม่มากสำหรับคนเป็นพ่อและมันไม่ใช่คดีธรรมดาทั่วไปมันจึงทำให้ไลโอตอนแรกยืนนิ่งพูดอะไรไม่ออกแล้วค่อยๆเดินเข้าไปกอด Jeff ครับพอทั้งคู่ได้นั่งลง Jeff ได้ถามถึงคุณย่าว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างไลโอตอบไปว่าเธอโอเคดีและยังคงรักและคิดถึงเสมอไลโอจากนั้นได้ให้ Jeff เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมมันได้เลยเถิดมาไกลถึงขนาดนี้แต่ Jeff ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ไลโอเคยพาเขาเอาซากสัตว์กลับมาที่บ้านเพื่อศึกษาต่อตอนนั้นไลโอก็รู้สึกเหมือนว่า Jeff กำลังบอกว่าเขาคือต้นเหตุที่ทำให้ Jeff เป็นแบบนี้ไลโอจึงพูดกลับไปทันทีว่าไม่นะจะมาโทษเขาคนเดียวไม่ได้เขาเป็นพ่อที่ดีให้กับ Jeff มาโดยตลอดแล้วจะมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรต่อมาภาพได้ตัดไปที่จอยส์ที่กำลังจะลงรถเข้าไปทำงานตอนนั้นนักข่าวได้รีบวิ่งเข้ามาล้อมเธอไว้และยิงคำถามใส่เธอไม่ยั้งเลยครับเธอไม่ได้ตอบอะไรกลับไปแล้ววิ่งเข้าที่ทำงานเลยพอเธอเข้าไปที่ห้องทำงานของเธอเธอรู้สึกตัวสั่นไปหมดไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานเธอจึงได้ร้องไห้ออกมาต่อหน้าคนที่อยู่ในห้องทำงานกับเธอครับต่อมาไลโอที่ตกอยู่ในภาวะเครียดจัดถึงขั้นนอนไม่หลับมานานถึงห้าวันเต็มๆชาลีได้เดินออกมาในห้องนั่งเล่นตอนเช้าตรู่เธอจึงถามไลโอไปว่ามาทำอะไรแต่เช้ามืดควรจะพักผ่อนบ้างนะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยจากนั้นเธอได้แนะนำเขาว่าให้ไปหาหมอเพื่อเอายานอนหลับมาทานแต่ตอนนั้นไลโอแค่ได้ยินว่าเอายามาทานเขาก็รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาทันทีครับแล้วพูดไปว่ารู้ไหมว่ายาพวกนั้นมันทำให้ครอบครัวและชีวิตของ Jeff มันพังอยู่แล้วไงทุกวันนี้เขาจะไม่กินยาอะไรทั้งนั้นไลโอจากนั้นนั่งลงและพูดขึ้นมาว่ายังไงแล้ว Jeff ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วย Jeff ไลโอได้ย้อนกลับไปเล่าถึงช่วงเวลาที่เขายังเด็กๆเขาเคยมีความคิดแปลกๆเหมือนกับ Jeff เลยเช่นอยากจะทำระเบิดแล้วเอาไปปาทิ้งลงพื้นที่โรงเรียนหรืออยากสะกดจิตเพื่อนผู้หญิงหรือแม้กระทั่งเคยคิดที่อยากจะฆ่าคนเหมือนกันชาลีได้แต่รับฟังแล้วกอดไลโอเธอได้พยายามปลอบใจให้ไลโอมีอารมณ์ที่เย็นลงกว่านี้หลังจากนั้นไลโอได้ขับรถไปที่บ้านแม่ของเขาเพื่อที่จะไปเยี่ยมเธอแต่กลับกลายเป็นว่าตำรวจได้ปิดล้อมที่นั่นไว้เนื่องจากตำรวจต้องการหาหลักฐานจากเหยื่อที่โดน Jeff ทำร้ายในบ้านของย่าเขาครับนอกจากนี้นักข่าวจากหลายๆสำนักก็อยู่ที่บ้านย่าของ Jeff ด้วยแต่ตอนนั้นย่าของ Jeff เริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วซึ่งระหว่างที่ตำรวจเข้าไปในบ้านของเธอเธอก็เอาแต่เรียก Jeff และยังคงคิดว่า Jeff อยู่ในบ้านด้วยความที่คนเยอะและตำรวจไม่ได้ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ไลโอจึงได้แอบวิ่งเข้าไปหลังบ้านเพราะเขาเป็นห่วงแม่ของเขามากที่ต้องมาเจอกับคนเยอะๆแบบนี้เขาจึงขอร้องกับตำรวจให้ปล่อยเขาดูแลแม่ระหว่างพาขึ้นไปบนบ้าน แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับไปเอง จากนั้นภาพได้ตัดไปที่เมืองมิลวอกกี้ เจสซี่ที่เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิพลเมืองได้นำขบวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นมารวมตัวกัน และได้ประกาศให้ทุกๆคนได้รับรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อปกป้องคนผิวสีด้วยกัน โดยมีเจสซี่เป็นแกนนำครับ เขาเริ่มพูดอย่างนี้ครับว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอน ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมจากการกระทำของเจฟในครั้งนี้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ควรต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย เพราะพวกเขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และไม่เคยรับฟังคนผิวสีอย่างพวกเราตั้งแต่แรก และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจฟยังคงลอยนวลจนกระทั่งถูกจับตัวในวันนี้ ต่อมาผู้กำกับได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนนั้นมาตักเตือน และแจ้งให้พวกเขาพักงานไปก่อน แต่ตำรวจทั้งสองนายยังคงยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด และให้ผู้กำกับตัดสินใจใหม่ อย่างไรก็ตาม ผู้กำกับได้บอกเหตุผลกับพวกเขาไปว่า สถานการณ์ตอนนี้เขาเองก็ถูกกดดันจากหลายๆทาง และให้ตำรวจสองนายนี้พักงานไปก่อนจนกว่าผลสรุปของคดีนี้จะจบลง ภาพตัดไปที่ไลโอกับชาลีที่กำลังนั่งดูข่าวที่สัมภาษณ์เทรซี่ ชายหนุ่มที่สามารถหนีรอดออกมาได้ พิธีกรได้ถามอย่างนี้ครับ เขาคิดว่าเจฟจะกินเขาไหม ถ้าเขาไม่รอดออกมาได้ในคืนนั้น เทรซี่ตอบกลับไปว่าเจฟเป็นคนพูดเองว่าจะกินหัวใจของเขา จากนั้นพิธีกรได้กล่าวขอบคุณเทรซี่ที่มาในรายการ นอกจากนี้พิธีกรยังได้เชิญเพื่อนในวัยเด็กของเจฟมาสัมภาษณ์ต่อครับ โดยเพื่อนคนนี้พูดในเชิงให้คนเข้าใจผิด ว่าเจฟเคยถูกไลโอล่วงละเมิดทางเพศ แถมยังบอกอีกว่าแม่เลี้ยงของเจฟเป็นคนไม่ดี อารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา เวลาพูดชอบตะคอกใส่ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนคนนี้พูดออกมามันโกหกทั้งนั้นเลยครับ จนทำให้ไลโอกับชาลีที่กำลังนั่งดูสัมภาษณ์นี้อยู่ รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา แล้วเดินไปปิดทีวีตามลำดับ วันต่อมาเขาได้เดินทางไปหาเจฟพร้อมกับทนาย ซึ่งไลโอมีความพยายามที่จะช่วยเจฟให้รอดจากคดีนี้ และจะได้พาเขาไปรักษาอาการที่เป็นอยู่ เขาเชื่อว่าเจฟยังคงมีความเป็นคนดีหลงเหลืออยู่แน่นอน ต่อมาทนายได้พูดว่าที่รัฐแห่งนี้มันยังไม่ได้มีโทษประหารชีวิต และเชื่อว่าพวกเราสามารถทำมันได้ทนายกล่าว การที่เจฟจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ พวกเขาจะต้องทำให้ผู้พิพากษาเชื่อว่าเจฟเป็นผู้ป่วยวิกลจริตจริงๆ แต่เจฟได้โต้แย้งว่าเขาไม่ได้บ้า ตอนที่เขาทำอะไรลงไป เขารับรู้หมดทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม ไลโอบอกว่าถ้าไม่ได้บ้าแล้วฆ่าพวกนั้นทำไม เจฟก็ยังคงยืนยันคำเดิม ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากให้พ่อมาช่วยในเรื่องนี้เลย ซึ่งทำให้จากที่เครียดอยู่แล้ว ไลโอยิ่งเครียดไปกันใหญ่ครับ ไลโอได้แต่มองหน้าทนาย และบอกกับเจฟไปว่า เจฟจะพูดแบบนี้ในศาลไม่ได้นะ และขอร้องให้ทำตามที่ไลโอต้องการ เพื่อที่เจฟจะได้หลุดพ้นจากการติดคุก จากนั้นทนายได้พูดเสริมว่าเขาสามารถใช้เคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เมืองเพลนฟิลด์ มีชายคนหนึ่งถูกจับได้ว่าเขาทารุณกรรมเหยื่อหลายๆคน และตอนที่เขาถูกจับกุม เขาก็ไม่เคยเอ่ยปากบอกอะไรกับตำรวจสักคำ ชายคนนี้เคยขุดหลุมศพขึ้นมามากกว่า สามสิบ ครั้ง แล้วนำร่างของเหยื่อเหล่านั้นไปชำแหละ และนำอวัยวะต่างๆไปเป็นของใช้ในบ้าน คือชายคนนี้เหมือนตกอยู่ในภวังค์บางอย่างตอนที่กำลังก่อเหตุ ซึ่งมันจะไปเหมือนกับที่เจฟเป็นพอดีเลย คือมันไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ ประเด็นหลักที่ไลโอต้องการที่จะสื่อคือ เขาอยากจะให้ศาลเห็นใจ และ Jeff จะได้ไม่ต้องติดคุกแต่จะได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแทนเนื่องจากมีความผิดปกติเหมือนกับชายคนนั้นที่เขาเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนและไม่ได้ถูกตัดสินจำคุกด้วยทนายพูดเสริมอีกว่าพวกเราสามารถช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้จากนั้นไลโอและทนายได้เดินออกจากห้องเยี่ยมไปครับต่อมาภาพได้ตัดไปที่ช่วงการพิจารณาคดีของ Jeff ครับวันนั้นมันเต็มไปด้วยครอบครัวของผู้สูญเสียและทุกคนต่างตั้งใจฟังคำตัดสินที่จะเกิดขึ้นกับ Jeff เป็นอย่างมากและผู้พิพากษาได้ประกาศไปว่าคณะลูกขุนทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่า Jeff นั้นมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในขณะที่เขาก่อเหตุและเขาไม่ได้เป็นผู้วิกลจริตแต่อย่างใดพร้อมกับคำสารภาพที่เขาเคยได้กล่าวไว้คือเขามีเจตนาและไตร่ตรองแล้วในขณะที่ลงมือผู้พิพากษายังกล่าวอีกว่าอยากให้ทุกคนวางใจว่าเขาจะต้องติดคุกอย่างแน่นอนหลังจากนั้นครอบครัวของเหยื่อได้มีสิทธิ์พูดอะไรกับคนก่อเหตุและ Jeff เองสามารถที่จะพูดหรือไม่พูดอะไรก็ได้ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตก่อนที่จะถูกตัดสินจริงๆหลังจากที่จบการพิจารณาคดีแล้วจอยส์ที่เป็นแม่แท้ๆของ Jeff ได้อยู่รับฟังในวันนั้นด้วยและได้มีปากเสียงกับไลโอเล็กน้อยถึงความรับผิดชอบที่เธอสมควรจะมีต่อลูกคือจอยส์เองไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วย Jeff ได้บ้างเธอจึงเดินทางไปยังบ้านของผู้สูญเสียเพื่อขอโทษแทน Jeff และอยากขอร้องให้พวกเขาให้การกับศาลเป็นประโยชน์ให้กับทาง Jeff ด้วยเพื่อที่เขาจะได้รอดจากคุกแล้วส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแทนซึ่งแน่นอนว่าหลายๆครอบครัวต่างไม่เห็นด้วยครับและคิดว่า Jeff สมควรได้รับโทษแล้วพอถึงวันตัดสินตัวแทนของผู้สูญเสียแต่ละครอบครัวได้ลุกขึ้นพูดถึงความในใจที่เขามีต่อ Jeff ว่าทำไมคนดีๆอย่างลูกของพวกเขาต้องมาเจอปีศาจอย่าง Jeff ทำร้ายและไม่ใช่แค่คนเดียวแต่เป็นทุกครอบครัวที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แย่ๆแบบนี้หลังจากนั้น Jeff ได้กล่าวคำที่เขาอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายถึงครอบครัวผู้สูญเสียว่าเขารู้ว่ามันจบแล้วเขาไม่เคยคิดที่จะหนีความผิดและไม่เคยคิดอยากได้อิสระจากการกระทำที่เกิดขึ้นเขาอยากจะถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิตด้วยซ้ำและเขาอยากจะบอกให้โลกได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปไม่ใช่เพราะเขาเกลียดอะไรคนเหล่านั้นเลยมันไม่ใช่เรื่องของการเหยียดสีผิวเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันชั่วร้ายแต่ตอนนี้เขายอมรับแล้วว่าเขาป่วยทางจิตจริงๆและหลังจากนี้เขาจะต้องไปชดใช้กรรมที่ทำกับครอบครัวผู้สูญเสียเขาเสียใจมากกับสิ่งที่ได้ทำลงไปและเข้าใจครอบครัวของผู้สูญเสียดีว่าทำไมถึงโมโหกับการกระทำของเขาในครั้งนี้เขารู้ว่ายังไงแล้วเขาก็ต้องติดคุกไปตลอดชีวิตตอนนั้นไลโอที่นั่งฟังลูกชายอยู่ก็รู้สึกใจหายและตกอยู่ในภวังค์สักพักไลโอได้แต่นั่งแน่นิ่งไปเขาพยายามช่วยลูกชายอย่างเต็มที่แล้วแต่ Jeff ก็หนีไม่พ้นโทษที่เขาควรจะได้รับจริงๆในวันตัดสินทุกๆคนที่เกี่ยวข้องต่างมาในวันนั้นทุกคนครับเกลนด้าที่เป็นเพื่อนบ้านก็มาด้วยเช่นกัน พอศาลได้ตัดสินไปว่า Jeff มีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และแน่นอนว่าเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกตลอดชีวิต ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ได้พา Jeff ไปที่ห้องเพื่อเตรียมตัวเข้าห้องขังอย่างเป็นทางการ แต่ระหว่างที่เขานั่งอยู่ในห้องพัก ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้พ่อและแม่เลี้ยงของ Jeff เข้ามาเยี่ยมแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะถูกย้ายเข้าไปในห้องขังครับไลโอได้เริ่มพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาพา Jeff ไปดูซากสัตว์ แล้วสอนวิธีการต่างๆ เขารู้ดีว่ามันไม่สมควรทำแบบนั้น เขาอยากขอโทษกับทุกอย่างที่ทำให้ Jeff ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เขาผิดเองที่ไม่มีเวลาให้ Jeff เลย ไม่เคยรับฟังปัญหาใดๆ จน Jeff ไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง แถมยังไม่เคยจะอยู่ข้างๆในยามที่ Jeff ต้องการอีก เขารู้ว่าเขาเป็นพ่อที่แย่ เป็นสามีที่ไม่ดีที่ทอดทิ้งให้เขาอยู่เพียงลำพัง เขาขอโทษ เขาจะไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองเด็ดขาด และต่อจากนี้เขาจะไม่ทอดทิ้ง Jeff ไปไหนอีก เขาจะไปเยี่ยมหาที่เรือนจำบ่อยๆ เขาสัญญา ต่อมาภาพได้ตัดไปที่จอยส์ เธอกำลังนั่งเขียนจดหมายเพื่อบอกลาโลกใบนี้ เพราะเธอไม่สามารถทนอยู่กับความกดดันที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตได้อีก เธอรู้สึกแย่มากที่ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้เลย เธอเสียใจและไม่รู้ว่าจะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอีกทำไม ยังไงแล้วเธอก็ไม่เคยทำคุณประโยชน์ให้ใครได้เลย เธอขอให้เดวิดที่เป็นน้องชาย และ Jeff ยกโทษให้เธอด้วย เธอรักพวกเขาทั้งสองคนมากๆ แต่สุดท้ายเธอไม่ได้จากโลกนี้ไปอย่างที่หวังครับ เพราะเดวิดมาช่วยเธอไว้ได้ทัน และเขาได้โทรหาไลโอเพื่อแจ้งข่าว แต่ชาลีรับโทรศัพท์ไปก่อน ซึ่งระหว่างนั้นไลโอกำลังนั่งเขียนหนังสืออีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของ Jeff และได้บอกชาลีไปว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับหาเดวิดไปเองจำตำรวจสองนายที่ละเลยหน้าที่ได้ใช่ไหมครับ และได้ถูกพักงานไปตามลำดับ คือตอนนี้พอเรื่องทุกอย่างจบแล้ว พวกเขาถูกเรียกตัวกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง แต่เจสซี่รู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะไม่ยอมท้อ และจะสู้ต่อไปเพื่อกลุ่มผิวสี ที่ควรจะได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันเหมือนกับคนอื่นทั่วไป อี พี ที่ แปด นี้ต้องบอกเลยครับว่ามันเต็มไปด้วยหลายๆอารมณ์ของความเป็นครอบครัวจริงๆ และตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ผมฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ